สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่เกม DRAGON BALL Z: KAKAROT นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับหลังจากที่โงกุนเอาชนะนะครับ เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องเสียสละชีวิตของตัวเองนะครับ ความสงบสุขก็กลับเข้ามาสู่อนาคตอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ครับ ซุนโกฮังต้องเดินทางไปที่วิหารของพระเจ้านะครับพระเจ้าโกโล พูดคุย
ピッコロさん、
คุณพิกโกโลครับ
ちょっと相談があるんですけど。
มีเรื่องอยากปรึกษาครับผม
相談は構わんが、なぜお前はスーパーサイヤ人の姿のままでいるんだ。
อยากปรึกษาก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ทำไมเจ้ายังอยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่าล่ะ เอ๊ะ
うまく
ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า
言葉にできませんが、もうしばらく修行を続けたいんです。
อยากฝึกวิชาต่ออีกสักพักนะครับคุณพิกโกโล
孫の死に
คิดว่าการตายของซุนเป็นความผิดของเจ้าเหรอโกฮัง
責任を感じているのか。
それもあります。
ก็มีส่วนนะครับแต่จากนี้ไป
でも、これからは僕が
ผมคิดว่าต้องปกป้องรักษาความสงบสุขต่อไปนะครับ
平和を守っていかないといけないと思います。だから、
ก็เลยอยากให้ร่างกายเคยชินกับร่างซูเปอร์ไซย่าอีกสักหน่อย
もう少しだけスーパーサイヤ人の姿で体を。
なるほどな。
อย่างนี้นี่เอง
どうやら俺が気をもむ必要はなかったようだ。
ดูเหมือนว่าข้าจะไม่จำเป็นต้องกังวลแล้วล่ะ
え？
เอ๋
倒したと思われていたフリーザが
ฟรีเซอร์ที่เคยคิดว่าจัดการไปแล้วก็ยังกลับปรากฏตัวได้
再度現れた例もある。
ข้าจึงคิดว่าไม่ควรจะประมาทไปอีกสักพักเลยนะ
しばらくは油断できないと考えていた。もしセルが蘇ったり、
ถ้าเซลล์คืนชีพหรือมีมนุษย์ดัดแปลงตัวใหม่ปรากฏตัว
新たな人造人間が現れでもした場合、
คนที่เอาชนะได้คงมีแค่เจ้าตัวเดียวเท่านั้น
勝てるのはお前だけだろう。だから、
เพราะฉะนั้น
お前が気を抜いているようなら、
ถ้าเห็นท่าทีว่าเจ้าชะล่าใจอยู่แล้วก็
喝でも入れようかと思っていたところだが、
จะกระตุ้นให้เจ้าลุกขึ้นสู้อยู่พอดีแต่ว่า
その必要はなかったようだ。
ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นสินะ
そうだったんですか。
งั้นเหรอครับ
気にかけてくれて
ดีใจจังเลยที่เป็นห่วงนะครับคุณปิกาโร่
嬉しいです。
<laughs> それより具体的な修行方法は考えてあるのか。
แล้วคิดวิธีฝึกวิชาอย่างเป็นรูปธรรมไว้ยังไงบ้างล่ะ
ただスーパーサイヤ人の状態でいるだけではないんだろう。
ไม่ใช่แค่อยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าเท่านั้นหรอกใช่ไหม
それが
คือว่า
まだいい方法が浮かばなくて。
ยัง นึกไม่วิธีไม่ออกเลยนะครับคุณปิกโกโล
まあ、
นั่นสินะ
無理もあるまい。
เจ้าคงฝึกวิชาแทบทุกรูปแบบในหอกาลเวลาไปแล้วด้วยลำกระมัง
精神と時の部屋で大抵の修行はやり尽くしただろうしな。
何かいい方法はないでしょうか。
มีวิธีดีๆอีกไหมครับ
お前のパワーはおそらく限界近くまで高まっているはずだ。
พลังของเจ้าน่าจะเพิ่มขึ้นจนใกล้ขีดสุด พลังต่อสู้
それ以上の戦闘力は一朝一夕では得られないだろ
ที่มากกว่านั้นคงจะไม่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืนหรอกนะ
う。だが、
แต่ว่า
心の強さは別だ。
ความแกร่งของจิตใจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
心の
ความแกร่งของจิตใจเหรอครับ
強さですか。
孫も、ああ見えて戦いの時は冷静だった。
เห็นซุนเป็นอย่างนั้นแต่เวลาต่อสู้เนี่ยจะเยือกเย็นมากเลยนะ
しかしご飯、
แต่โกฮัง
やはりお前は
นายนะ ยังมีความใจอ่อนเหลืออยู่ในใจอยู่
まだまだ甘さが残っている。
確かにそうかもしれません。
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ
僕が冷静だったら
ถ้าผมสงบเยือกเย็นได้
セルを自爆させることもありませんでした。でも、
คงไม่ทำให้เซลล์ระเบิดตัวเองหรอก แต่ว่า
どうしたらいいんでしょう。
ต้องทำยังไงดีล่ะครับ
そうだな。
นั่นสินะ
これは劇薬かもしれんな。
นี่อาจจะเป็นยาที่อันตรายก็ได้ แต่ว่านะ
ベジータと修行してみてはどうだ。
ลองประลองฝีมือกับเบจิต้าดูไหมล่ะ
奴ほど甘えに厳しい男はいない。
ไม่มีใครที่เข้มงวดกับความอ่อนแอได้เท่าเขาหรอกนะ
他人だけでなく
ทั้งคนอื่น
自分にもな。
แล้วก็ตัวเองด้วย
もしかすると
ไม่แน่ใจว่าการต่อสู้กับเขาอาจจะได้ข้อคิดอะไรก็ได้นะ
奴との修行から何かヒントが得られるかもしれん。
โกหัง
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
ベジータさんに
จะลองขอประลองฝีมือกับคุณเบจิต้าดูครับ
手合わせを頼んでみます。
เอาละครับ จะไปสู้กับเบจิต้านะครับ แล้วเบจิต้าอยู่ไหนอะ จงไปที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นได้ ไปเลย นี่คือเมืองแคปซูลโอคอร์ปอเรชั่นนะฮะ ตรงนี้อ๋อมีถั่วยัง เดี๋ยวไปวิหารคารินแป๊บนะครับ ไปเอาถั่วกัน ถั่วเซียนนะครับ ถั่วเซียนจะค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ มา
いや、
ท่านคารินครับ นี่ได้อีก1เม็ดไป
よっと。
อ้าว
向こうに行っても仕方ないかな。
บินเร็วไปหน่อยนะครับบินเร็วไปหน่อย โอเค ไปแคปซูลคอร์ปอเรชั่นนะครับ เพื่อไปประลองฝีมือกับทางคุณเบจิต้านะฮะ จะได้ข้อคิดอะไรขึ้นบ้างมาแล้ว
よし、
ดีละ
ベジータさんのところへ行こう。
ไปหาคุณเบจิต้าเลย โอ้ คุณพ่อบุญมา
そうじゃな。
ต่อไปจะทำอะไรดีนะเนี่ย คุณเบอยู่ไหนเนี่ย อุรอนนะครับ แบบนี้ก็สงบอยู่หรอก แต่พอโกคูไม่อยู่ก็เหงานิดหน่อยนะเนี่ย อยู่ปูอันก็ได้
これはいい。
ปูอันนะครับ ไม่ใช่ปูอัด วันนี้อากาศดีนะครับ เอ๊ะเบจิต้านั่งกินอะไรในบ้านหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เป็นที่เก็บของนะครับ ไหนอะเบจิต้า หาเบไม่เจอนะครับ อันนี้เหรอ Gravity Room นะครับ ห้องแรงโน้มถ่วง
何の用だ。
มีธุระอะไร
手合わせを
ช่วยเป็นคู่ต่อสู้ให้หน่อยได้ไหมครับ
お願いできませんか。
คุณเบจิต้า
お父さんを死なせてしまったのは
ผมจะทำให้คุณพ่อต้องตาย มันเป็นความผิดชอบของผมเอง
僕のせいだから、
ผมต้องรับผิดชอบนะครับผมต้องเก่งขึ้นอีกให้ได้
僕はもっと強くならなきゃいけないんです。お父さんの代わりに
ผมจะต้องปกป้องความสงบสุขต่อไป
僕が
แทนคุณพ่อให้ได้
平和を守っていかなくちゃいけ。
ふざけるな。
อย่ามาทำเป็นเล่นนะ
カカロットが死んだのが貴様のせいだと？
บอกว่าที่คาคารอตตายไปเป็นเพราะแกงั้นเหรอ
カカロットの代わりだと？
และบอกว่าเป็นตัวแทนของคาคารอตงั้นเหรอ
うぬぼれるのもいい加減にしやがれ。
อย่ามาทำตัวเหลิงไปมากนักสิ
え、
เอ๊ะ
その。
くそったれが。
จะบ้าเอ้ย
もう戦わんつもりだったが
ตั้งใจว่าจะไม่ต่อสู้อีกแล้วเชียว
気が変わった。
แต่เปลี่ยนใจแล้ว
来い、
เข้ามาสิจะขยี้แกให้เละเลย
貴様をぶちのめしてやる。
โอ้โห มาแล้วนะครับ สู้กับคุณเบนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนสถานที่ด้วย มานะครับ
貴様が KAKAROT の代わりになれるのか確かめてやる。
はい。
この程度でビビるんじゃねえぞ。
เอาไปเลยไม่โดนนะฮะ
どうした？奴のパワーはそんなもんじゃなかったぞ。
โอ้โหลบก่อน โอ้โห ไม่ทันนี่เลยนะครับหลบก่อน ไปเลย โอ้โหยิงไม่โดน เอาแล้ว
もっと本気を出しやがれ。セルの野郎をぶっ飛ばした時みたいにな。
เอาเลยปะทะกันนะครับเอาแล้วปะทะกันแล้วลงพลังของเราเบจิต้ากับพลังของเรา มาแล้ว เอาไปเลยพลังเราชนะนะครับโอ้โห
やはりKAKAROT にガキが。
กระเด็นเลยครับเบจิต้า
少しは奴を思い出させやる。
แน่นอนสิเราไซยะซุปเปอร์ไซยะร่างสอง
ベジータさん。
คุณเบจิต้าครับ
何でもない。
ไม่มีอะไรแล้วพอแล้ว
もうやめだ。
ไม่เอาแล้วครับโอ้โหแดงล้านเลยนะ level up เลย เมื่อกี้ปะทะพลังกันนะครับ พลังกาลิกกับพลัง คลื่นอสูรนะครับของโกฮัง
セルを倒した時の力はこんなもんじゃなかったはずだ。
ตอนนี้กำจัดเซลล์ได้ไม่น่าจะมีฝีมือแค่นี้นะ อ๋อมือสินะเนี่ย
手を抜きやがったな。
เรื่องนั้นมัน
そんなことは。
貴様みたいな甘ったれが
อย่าอ่อนแออย่างแกน่ะ
KAKAROT の代わりになどなるか。
คิดว่าจะเป็นตัวแทนของคาครอสได้เหรอ คนอ่อนแอนะครับ
くそったれ。
จุบ้าเอ้ย
うん。ベジータさんの言う通りだ。
ก็อย่างที่คุณเบจิต้าบอกเลย
お父さんの代わりだなんて、
ผมหลงระเริงเกินไป ที่จะมาเป็นตัวแทนของคุณพ่อ
うぬぼれてた。もっと
ต้อง
自分を見つめ直さないと。
พิจารณาตัวเองใหม่แล้วล่ะ
もうしばらく、
ฝึกวิชาต่อไป
スーパーサイヤ人のまま
ในร่างซุปเปอร์ไซยะอีกสักพักแล้วกัน
修行を続けよう。
คุณแม่อาจจะไม่ชอบแต่ว่า
母さん。
こんにちは。
ฮัลโหลคุณโกฮังเอ๊ะสิ่งนี้มันเดนเด้ใช่ไหมอ่ะมีอะไรเหรอครับ ครับ คือมีเรื่องจะขอรบกวนหน่อยนะครับถ้ามีเวลาช่วยมาที่วิหารเทพหน่อยได้ไหมครับ วิหารเทพเหรอเข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ありがとうございます。
ขอบคุณเลยนะครับรออยู่นะครับครับครับ โอเค ไปวิหารเทพนะครับ หลังจากที่อัดเบจิต้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยเราไปวิหารเทพต่อ ทางออกอยู่ไหนเอาตรงนู้นไป อ้าว กดผิดนะครับเดี๋ยวก่อน ตกลงจ้ะ
ブルマさんのうちは大きいから目立つよね。
ไปเลยนะครับ ดูซิมีอะไรไหมแผนที่นี้ ไม่น่าจะมีของอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ไปเลย ขึ้นข้างบนนะ ถ้าบอกให้เราไปวิหารเทพสิเนาะ โอ้ของกินเพียบเลยนะมีของด้วยนะครับไปวิหารเทพก่อนแล้วกัน มาช่วงขั้นเวลานะครับลองชวนเดนเด้คุยกันเถอะ เดนเด้อยู่นี้นะครับ มีเรียกเรามามีอะไรหรือเดนเด้จะไปเที่ยวกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาคุยกับเดนเด้ดูนะครับ ไงเดนเด้
こんにちは。
อ่ะคุณโกฮัง เห็นบอกว่ามีเรื่องจะไหว้วานผมสินะ
はい。
ใช่ครับคือกำลังคิดว่าหลังจากนี้อยากจะเพิ่มพลังให้กับเทพมังกร เพิ่มพลังให้กับเทพมังกรเหรอ
そうですね。
จากนี้ไปก็อาจจะมีตัวชั่วร้ายที่แข็งแกร่งอย่างเซลล์ปรากฏตัวอีกก็ได้ก็เลยต้องเตรียมตัวรับมือไว้นะครับ แต่จำเป็นต้องใช้วัสดุหลายชิ้นเลยล่ะเลยอยากขอความร่วมมือจากคุณโกฮังนะครับ
どうでしょう。
ถ้าเทพมังกรเพิ่มพลังขึ้นได้ก็น่าจะช่วยเหลือทุกคนได้และกลายเป็นเทพมังกือเพราะฉะนั้นรบกวนช่วยหน่อยได้ไหมครับ อย่างนี้นี่เอง ต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วล่ะแล้ววัสดุที่จำเป็นคืออะไรเหรอครับคุณเดนเด้
ありがとうございます。
คิดแล้วครับว่าคุณโกฮังต้องตอบตกลงขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นจะบอกวัสดุที่จำเป็นเลยนะครับ คริสตัล7สีนะฮะ1อัน ช่วยเอามาให้ด้วยนะครับ
はい。
เข้าใจแล้วจะไปเก็บมาให้เลยนะ
あの。
อ่ะรอก่อนนะครับ หินแร่ที่ชื่อว่าคริสตัล7สีหายากมาก ไม่ได้ว่าอาจจะหาไม่เจอในทันทีก็ได้นะครับ เอ๊ะเดนเด้ก็ไม่รู้ที่อยู่ของมันเหรอ
はあ。
ครับอย่างน้อยเท่าที่กวาดตามองไปจนถึงทั่วพื้นแผ่นดินแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยครับ
うーん。
ทำยังไงดีล่ะเนี่ยการเนี้ย
おい。
โอ้ยแม่เฒ่าหมอดูอาจจะรู้ตำแหน่งก็ได้นะครับ
え？
มิสเตอร์ปโป้ งั้นเหรอครับ
ええ。
เป็นคนสุดยอดที่สามารถทำนายอะไรได้ถูกหมดเลยนะเนี่ย อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นคนคนนั้นก็น่าจะอยู่ที่เมืองหลวงตะวันตกนะครับ อยู่ในเมืองงั้นเหรอหายากนะเนี่ยยังไงก็ต้องลองไปดูนะ
おい。
เดี๋ยวก่อนมีค่าทำนายด้วยนะ
どうしよう。
โอ้จริงด้วยสิมีค่าทำนายด้วยคุณปอโป้ ใช้นี่สิ ได้รับถุงที่อัดแน่นไปด้วยทรายสีทองนะครับที่ปอโป้เก็บสะสมไว้นะฮะ เอ๊ะจะดีเหรอครับ
いや。
ถ้าเพื่อพระเจ้าแล้วเหรอก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วที่นี่ถึงจะมีเงินก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะปอโป้เก็บไว้ต้องเพียบเลย เข้าใจแล้วครับ เอ้ยเข้าใจแล้วครับงั้นไปแล้วนะเดนเด้ ครับฝากด้วยนะครับ เอาละฮะ โต้ทรายนะครับเป็นค่าตอบแทนแม่เฒ่าพยากรณ์นะครับเพื่อหาฉินเจ็ดสีช่วยมังกรนะครับให้เป็นมังกือเอ้ยมังกือให้เป็นมังกร เอ๋
どうじゃ。
สถานที่ที่มีคริสตัลเจ็ดสีใช่ไหมล่ะเอ๊ะทำไมรู้ล่ะครับ คิดว่าฉันเป็นใครน่ะเรื่องแค่นั้นน่ะทำนายเอาก็รู้แล้ว งั้นเหรอครับ
の
เอา รับฝากคำค่าอ่านก่อนนะรับฝากค่าทำนายมาใช่ไหมล่ะ อ่ะจริงด้วยต้องให้ทองคำเขาก่อนนะครับ มอบถุงที่อัดแน่นไปด้วยทรายสีทองให้แล้ว
よかろう。
งั้นจะทำนายให้เลยนะ โอ้มรกึกกึยกึกกึยกึกกึย เห็นเรืออับปางอยู่ทางตอนใต้ของบ้านเต่า เรืออับปางเหรอ แปลว่าอยู่ในทะเลเหรอ
そうじゃ。
ใช่แล้วเรือที่บรรทุกคริสตัลเจ็ดสีดูเหมือนจะอับปางและจมลงไปมานานแสนนานมาแล้ว และก็เห็นว่ามันจมอยู่ใกล้ๆตรงนั้นฉันจะทำเครื่องหมายตำแหน่งอย่างละเอียดลงในแผนที่ให้ละกัน ทำเครื่องหมายตำแหน่งคริสตัลเจ็ดสีลงในแผนที่เรียบร้อย ยังไงก็ระวังจมน้ำแล้วกันนะ ครับผม เอานะครับเรียบร้อยเดินทางไปเลย
手早く集めてこよう。
ลุยเลยนะครับ ไปหาคริสตัลเจ็ดสีทำให้มังกรเป็นมังกือให้ได้เพิ่มพลังให้กับท่านเชอรอน คือภารกิจของ โกหังนะครับ มา บางทีมังกรอาจจะมี3หัวเลยก็ได้นะครับ
僕でもなんとか勝てそうだな。
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เนาะ มันตามติดมันตามติดเลย ต้องสะบัดมันให้ออกนะครับแป๊บนึง
僕でもなんとか勝てそうだな。
เรียบร้อยสะบัดออกยัง อยู่นู้นนะครับ ทางใต้ นี่ ชนมันเลยนะ
僕でもなんとか勝てそうだな。
โอ้ติดเดือบเลย เรียบร้อยนะครับ นี่ชนไปก่อนนะครับ มาขวางทางเรานะ
どうじゃ？
โอ้ย ติดไม่หมด บินวนเวียนอย่างกับแมงวัน ชนไปก่อนนะครับ ไปก่อน ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้สินะ ลงน้ำเลยครับ เรืออับปางอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง
あんな大きな船が沈むなんて。
เรือลำใหญ่มากเลยนะครับ ปลา โอ้ แล้วหินเจ็ดสีอยู่ตรงไหนอะ อ๋อเจอแล้ว คริสตัลเจ็ดสีได้แล้วนะครับครบละ ต้องรีบขึ้นนะครับ จะหมดลมหายใจแล้ว โอ้โหเรียบร้อย จากนั้นไปไหนต่อ จงไปที่วิหารของพระเจ้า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 โอเคนะครับ เราได้คริสตัลเจ็ดสีแล้ว เดนเด้ เพิ่มพลังแก่เทพเจ้ามังกรให้เป็นเทพเจ้ามังกือได้แล้วงานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นไง มาแล้วครับ ฝับโอ้โห ฝากด้วยนะ เดนเด้เอามาแล้วครับ ได้มอบไอเทมให้แล้วนะฮะ
ありがとうございます。
ขอบคุณครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้ว เพิ่มพลังเทพมังกรเนี่ยต้องทำยังไงเหรอครับคุณเดนเด้ เพราะว่ามีส่วนที่แตกต่างระหว่างโลกกับดาวนาเมกอยู่ทำให้ไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้ก็เลยจะซ่อมตรงนี้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ อย่าปั้นมังกรไม่สวยนะเอ๊ะมีแสงไฟออกมานะครับ เอาละเท่านี้ก็ปรับเรียบร้อย เอ๊ะเสร็จแล้วเหรอครับ ลองใช้ดราก้อนบอลดูสิครับคิดว่าการขอพรได้เพิ่มพลังขึ้นแล้ว เข้าใจแล้วเด่นเด่นที่สุดยอดจริงๆด้วย เฮ้ อุ้ยได้ชารอนนะครับได้เทพเจ้ามังกรมาแล้วนะครับ
おい。
เอ้ยจัดทีมได้ตามใจชอบแล้วนะ
リンネもしっかり神様の仕事をやってるんだな。
โอ้โหอ้าว เดนเด้ทำงานของพระเจ้าอย่างขมักเขม้นแล้วนะครับ
僕も頑張らなくちゃ。
ผมก็ต้องพยายามเหมือนกัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ